สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่องส่องพระแท้พระเก๊นะครับ ก็วันนี้จะมาทำคลิปนะครับให้ดูนะครับเหรียญแยกเหรียญแท้เหรียญเก๊นะครับของเหรียญเหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับปีห้าเก้าของหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ ก็วันนี้จะมีตัวอย่างให้ดูทั้งเก๊แล้วก็แท้เลยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับอ่า สำหรับ ผมจะให้ดูตั้งแต่กล่องเลยนะครับกล่องซ้ายเนี่ยคือเหรียญเก๊นะครับกล่องขวาคือคือเหรียญแท้นะครับ กล่องนะครับดูนะครับ ฟอนต์คนละแบบนะครับเห็นไหม นะครับ ของแท้เนี่ยครับจะตัวเล็กกว่านะครับแล้วก็เรียวกว่านะครับ ของเก๊จะเป็นตัวเหมือนตัวเขาใช้ตัวหนังสือหนากว่านะครับนี่นะ ฟอนต์จะเป็นคนละแบบกันนะครับแล้วก็หนากว่าเส้นยันเส้นอะไรก็จะหนากว่านะครับอ่ะทีนี้ไปดูที่องค์พระนะครับ องค์พระผมจะให้ดูเป็นเหรียญ เนื้อทองทิพย์เลยก่อนเลยนะครับ อ่านี่นะครับเป็นเหรียญเลื่อนเนื้อทองทิพย์นะครับเหรียญนี้นะ นี่นะครับ หยิบขึ้นมาให้ดูคู่กันเลยนะครับเหรียญแท้นะครับจะเป็นเหรียญขวามือนะครับเก๊จะเป็นซ้ายมือนะครับ สำหรับถ้าเรามองผ่านๆนะครับนี่ เราจะสังเกตได้ว่าหูเหรียญนะครับหูเหรียญของแท้จะไม่เจาะนะครับรุ่นนี้จะไม่มีเจาะหูเลยนะครับ นะครับถ้ามีเจาะหูคือตีเก๊ไปได้เลยนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจากเขาจะไปเจาะหูเองนะครับแต่มันก็ไม่มีเหตุผลนะครับที่จะไปเจาะนะ คือน้อยมากนะครับ อ่าทีนี้มาดูกันนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูทีละเหรียญทีละเหรียญนะครับ ดูความคมก่อนนะครับพระนะครับขั้นแรกนะ ดูด้านหน้าก่อนนะครับอ่านี่นะครับด้านหน้าของหลวงพ่อนะครับ ใบหน้าหลวงพ่อนะครับจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับคมๆนะครับใบหน้าลอยออกมาจากเหรียญชัดเจนนะครับนี่นะ นี่ดูเส้นพาดบ่านะครับเป็นเส้นเป็น พาดบ่าจะขึ้นชัดเจนนะครับมี รอยคมๆนะครับ ดูคอนะครับตรงคอลูกกระเดือกนะครับต้องเป็นอย่างนี้นะครับความคมนะลูกกระเดือกขึ้นเป็นเม็ดชัดเจนนะครับ ตาจมูกนะครับต้องชัดเจนอย่างนี้นะครับ อ่าต่อมาไปดูที่ที่จุดที่สังเกตง่ายๆนะครับจะเป็นเล็บนิ้วโป้งนะครับ เล็บนิ้วโป้งของหลวงพ่อนะครับจะต้องติดเล็บชัดเจนนะครับนี่นะ อ่า ต่อมาไปดูตัวไก่นะครับ ตัวไก่จะขึ้นเป็น ขนชัดเจนนะครับทั้งตัวปีกและตัวหางนะครับมีกระตากลมๆนะครับนี่นะถ้าเราดูดีๆนะครับตากลมๆนะครับตำหนิต่างๆต้องมีชัดเจนอย่างนี้นะครับ ตัวกระหนกข้างนะครับนี่นะเส้นขันขอบนี่ต้องคมๆอย่างนี้นะครับนี่ ฟอนต์อักษรคำว่าหลวงพ่อรวยนะครับภาษาลิโกตัวอักษรเรียวคมนะครับนี่เป็นแท่งเป็นสันนะครับ ผิวเหรียญเรียบตึงนะครับดูได้เลยนะครับมีเส้นรัศมีนะครับจากการตอกนะครับชัดเจนดูนะครับนี่นะ แต่ตึงนะครับ ยันคมชัดนี่นะด้านหน้านะครับต่อมาไปดูด้านหลังบ้างนะครับ อ่าด้านหลังตรงโค้ดอ่าพัดยศนะครับนี่นะ โอ้โหแบบรุ่นนี้นะเป็นรุ่นที่ช่างพิมพ์เนี่ยแกะแม่พิมพ์ได้สวยมากนะครับดูนะต้องชมเขาจริงๆนี่นะครับสำหรับเนื้อล่างๆเท่าที่ผมเจอบ่อยๆนะครับเขาจะมีเป็นเขาเรียกว่า เส้นของ ขอบนะครับขอบเหรียญซ้อนนะครับขึ้นมาเนี่ย บางเหรียญบางเหรียญอาจจะไม่มีนะครับแต่ว่าเท่าที่เห็นเนื้อล่างๆส่วนใหญ่จะมีนะครับก็เป็นจุดสังเกตได้ง่ายๆด้วยอีกเหมือนกันนะครับ ดูผิวนะครับเรียบตึงนะครับดูเป็นธรรมชาติของเหรียญนะนี่นะฮะ อีกจุดหนึ่งที่เราสังเกตง่ายๆคือฟอนต์นะครับฟอนต์ของตัวโค้ดนะครับโค้ดจะตอกด้านขวามือนะครับสำหรับเหรียญเนื้อนี้นะ นี่นะครับ จดจำโค้ดให้แม่นๆนะครับฟอนต์จะเป็นอย่างนี้นะไม่ได้ตอกลึกเกินไปนะครับ อ่า ต่อมาไปดูฝั่งซ้ายมือนะครับจะตอกเป็นโค้ดมะนะครับมะนะครับโค้ดตัวนี้คือโค้ดเขาเรียกว่าโค้ดมะนะครับ ถ้ามองง่ายๆก็เหมือนรอเรือสองตัวนะครับนี่นะ ต้องเป็นโค้ดอย่างนี้นะครับ อ่านี่นะครับตัวอักษรชัดเจนยันเส้นยันคมเรียวนะครับดูนะครับ อันนี้คือเหรียญแท้นะครับเหรียญเลื่อนนะครับ หูต้องไม่เจาะนะครับดูบริเวณหูนะครับเรียบตึงนะครับสวยงามมากนะครับ อ่าดูตัวของพัดยศนะครับ สวยครับ นี่ อ่าต่อมาไปดูขอบเหรียญบ้างนะครับขอบเหรียญเป็นขอบเหรียญตัดทีเดียวขาดนะครับขอบเหรียญ ตัวตัดตัวใหม่นะครับก็ตัดทีเดียวขาดนะครับยุคใหม่นะครับค่อนข้างที่จะคมนะครับนี่นะ นี่นะครับสำคัญคือดูโค้ดนะครับโค้ดมะกับตัวของโค้ดนี้ นะครับแล้วก็ จุดสังเกตนะครับมีโค้ดมีนิ้วโป้งนะครับมีบริเวณใบหน้านะครับลอยออกมาจากเหรียญชัดเจนอย่างนี้นะ นะครับไก่นะครับดูไก่ดูตาความชัดความคมต้องมานะครับต่อมาไปดูเหรียญเก๊บ้าง นะครับ ต่อมาไปดูเหรียญเก๊บ้างนะครับว่าเหรียญเก๊เป็นยังไงนะครับนี่ นี่นะครับคนละเนื้อกันนะครับแต่สามารถดูได้เหมือนกันนะครับนี่เหรียญเก๊นะครับใบหน้าหลวงพ่อนะครับจะติดไปกับเหรียญเลยนะครับไม่ได้ดูมีมิติที่ลอยขึ้นมาจากเหรียญนะครับดูนะ นี่นะครับ นิ้วโป้งนะครับอ่า เหมือนจะติดนิดหน่อยนะครับแต่ความคมไม่มีนะครับนิ้วโป้งหลวงพ่อนะครับเส้นพาดบ่าที่ผมบอกให้ดูไม่มีนะครับเห็นไหม ติดไม่ชัดเจนนะครับอ่าไก่กระตาไม่ติดกลมๆนะครับกระตา ตัวปีกนะครับความคมไม่มีนะครับนี่นะ เหรียญก็ดู ไม่ได้ดูมีมิตินะครับนี่นะ ไม่เรียบตึงนะครับอ่ะหูเหรียญเจาะอย่างนี้เก๊เลยนี่นะครับ อ่า ต่อมาไปดูหลังเหรียญบ้างนะครับหลังเหรียญองค์นี้ไม่ตอกโค้ดนะครับโค้ดตัวเลขไม่มีนี่ก็เก๊เลยนะครับอย่างนี้นะ โค้ดมะไม่ชัดอย่างนี้เรียบร้อยเลยนี่นะครับ เส้นยันไม่คมนะครับดูนะครับฟอนต์ ค่อนข้างที่จะติดไปกับเหรียญนะครับเพราะว่าถอดพิมพ์นะครับอันนี้นะ นี่นะครับ พัดยศนะครับมีตำหนินะครับแต่ไม่คมนะครับนี่นะ อ่าทุกอย่างถอดได้หมดนะครับปัจจุบันนะครับเหรียญนะครับแต่ว่า ต้องดูความคมตำหนิต่างๆที่ผมบอกไปนะครับบางบางจุดก็ถอดออกมาไม่ติดนะครับนี่นะ อ่านี่นะครับ ขอบเหรียญของเขาเป็นอย่างนี้ของเก๊นะครับไม่ต้องไปจำนะครับดูแค่ดู ไว้เป็นภูมิคุ้มกันนะครับเฉยๆนะครับว่าของเก๊หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับอ่าพอดีว่าผมมีเหรียญอ่า ยาแดงด้วยนะครับก็เลยเดี๋ยวจะให้ดูไปเลยทีเดียวนะครับแต่ไม่มีเก๊นะครับผมไม่มีเหรียญเก๊มีนะครับแต่ว่าพอดีผมหาไม่ได้นะครับก็เลยทำเอาของแท้มาให้ดูก่อนนะครับนี่นะ ยาต้องเป็นอย่างนี้นะครับธรรมชาติของยานะครับเหรียญแท้นะครับนี่นะ สวยๆนะครับตำหนิยังคงเหมือนเดิมนะครับเล็บนิ้วโป้งต้องติดนะครับนี่นะ อ่า ตัวไก่หลวงพ่อนี่ต้องดูขนอย่างนี้นะครับขนที่ปีกและขนที่หางนะครับกระตาไก่ต้องกลมนะครับกลมกวงนะครับสวยๆอย่างนี้เลยนี่นะครับหูต้องไม่เจาะเหมือนกัน นะครับ ต่อมาเป็นดูด้านหลังบ้างนะครับนี่พัดยศต้องเหมือนกันนะครับนี่ดูความสวยนะครับ เหรียญเลื่อนนี่เป็นเหรียญที่สวยนะครับจริงๆ ฟอนต์นี่นะครับโค้ดนะครับจะตอกตัวเลขอย่างนี้นะครับนี่ จะตอกอาจจะไม่ต้องเรียงกันก็ได้นะครับแบบหนึ่งศูนย์แปดเจ็ดอันเนี้ยฟอนต์เขาจะไม่ได้ตอกเรียงเพราะว่าตอกมือนะครับขึ้นมือนะครับขึ้นโค้กตอกมือ นะครับก็อยู่ที่ช่างนะครับความสวยงามนะครับแต่ต้องจำไว้ว่า ต้องเป็นตัวเลขฟอนต์นี้นะครับแล้วก็ ดูตัวโค้ดมะนะครับที่สำคัญนะครับตัวโค้ดมะตัวฟอนต์นะครับนี่ นะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่จะส่งพระเข้ามาขายนะครับหรือว่าส่งมาให้ดู ส่งมา ให้ผมดูหรือว่าอยากจะ ขายนะครับก็ หรือหารุ่นไหนอยู่ก็ส่งไลน์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ไว้ให้นะครับในใต้คลิปนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามชมจนจบนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำภาพนิ่งมาให้ดูด้วยนะครับตอนท้ายคลิปนะครับขอบคุณนะครับ